สวัสดีครับอยู่กับช่องดั้มซิ่งหนองบุญมาก ครับวันนี้อยู่กับทีมงานสุดหล่อบอดินครับ ไปครับลั่นๆเลยครับพรวดเสียหรือ วันนี้วิ่งอยู่ สองสี่หกคันครับ วันนี้เป็นวันแรกของผมเลยครับ เปิดฤดูกาลวิ่งดิน หกแปดทับหกเก้าครับแต่ว่าทีมงานเขาวิ่งได้เป็นอาทิตย์แล้วครับ วิ่งได้เจ็ดแปดวันกันแล้วครับทีมงานเป็นอาทิตย์แล้วครับ แต่ผมกับน้องมีผู้มาวันแรกเลยครับวันนี้ครับ มาวันแรกก็ยกดำไม่คืนเลยเสียเลยครับ นู่นครับน้องมีผู้ครับ วันแรกก็ยกดำไม่คืนเลย วิ่งดินวันแรกครับ ของฤดูกาล หกแปดทับหกเก้า ครับมาดูเสียบิวต่อครับ ครับวางนี่ไปวิ่งมันด้วยกันครับสองคัน ลำไปมาดเสียงสางคนละสองเที่ยว <laughs> วันนี้ครับโดยเสแนนครับ จักจานที่ไปไหนถามเราไม่รู้อ่ะ วันนี้เสแนนมาครับเองครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบรุ่นแปด Super เอ็กซ์ เอ็ม ได้เที่ยวแล้วจ้ะอยู่ได้ยัง อยู่ได้แล้ว โอ้ยครับ ตีพุงนอนได้แล้วจ้ะห้าเที่ยว นี่ครับตรงเนี้ยทางคืนนี่เนืดๆเลยครับ เนืดๆมันๆเลยครับ พอได้ออกกำลังนิดๆครับ ไป เอาแล้วครับ ฝายาวฝายาวกลางไร่โอ้ติดติ๊กเกอร์ใหม่ แต่ก่อนเป็นวังเงินวังทองติดเป็นกลางไร่ เปลี่ยนเครื่องครับคันนี้ครับแต่ก่อนเป็น เจ โอ เจ็ด ซี ครับ เปลี่ยนมาเป็น เจ โอ เจ็ด อี นิ่มๆเลย อยู่ได้ยัง เข้าเป้ายัง
เอาลูกเป้า
ไหนเอามาดูด้วยน่ะ กระทะแปลกๆเนี่ย มาด้วยเร็วๆเขาจะไปแล้ว เร็วๆด้วย มาทั่วมาทั่ว เจ๊กเงียบเจ๊กเงียบ ไอ้เขียวเหนียวซับเจ๊กเงียบ นะครับสังเกตไหมครับ กระทะล้อหน้า สิบเจ็ดจุดห้า กระทะล้อหลัง สิบเก้าจุดห้า เดี๋ยวพาไปดูกระทะใกล้ๆครับ หมาแปลกครับจ๋าเงียบ นี่ครับล้อหน้า สิบเจ็ดจุดห้า ล้อหลัง สิบเก้าจุดห้า <laughs> ทำไปแล้วจานเงียบ โอ้ ซื้อไฟนมมาใส่ใหม่ด้วยเว้ย โอ้สวยสวยสวย โอ้ โอ้ไม่เจอกันนานแต่งรถนาดูเลยเจ๊กเงียบ โอ้ไม่เจอกันนานมากครับกับทีมงานครับ เขาก็วิ่งกันเรื่อยๆครับแต่ว่า ผมก็เพิ่งวางครับ เป็นวันแรกเลยครับวันนี้ ที่ออกมาวิ่งดินครับ ไป งั้นดูแปลกๆยังไงไม่รู้ สิบเจ็ดกับสิบเก้า มามา ครับเดี๋ยวปิดท้ายกับรถป๋าชายครับ เดี๋ยวจะไปใส่ลูกรังแล้วครับเพราะว่าไม่คุยคันหนึ่งจะย้ายไป ดึงรถตัดครับ เดี๋ยวไปช่วยเสียบีเก็บงานสักเที่ยว เอกเอก อ๋อ
ไปรอดล้อนี่
ฮะ
ไปไม่รอดล้อนี่
ไหวไหวอ่ะ
แล้ว
เอฟ ซี ป๋าชาย <laughs> เดี๋ยวจะไป วิ่งลูกรังช่วยเขาก่อน เพราะว่ารถไมคโครคันไหนจะย้ายไปดึงรถตัด จ้ะไปช่วยบีเก็บงานนักเดียว
แกยางจะเยี่ยมใหญ่เลย
เสียอย่างเดียวนะแก้มมันเตี้ย แต่แต่ว่าถ้าใส่แก้มใหญ่มันก็จะสูงกว่ากันอย่างว่าแหละจ้ะแต่ว่าถ้าใส่เหมือนหกล้อน่ะสวยเลยให้ให้แก้มมันสูงกว่านี้จ้ะ จ้ะ มันจะสวยรถมันจะสูงขึ้นหน่อยนึงอ่ะมันจะคราวนี้เวลาแบบจมมันก็ไม่ค่อยจมอ่ะ เอฟ ซี ครับแต่ว่าหัวใจเป็นอีซู ร้อยหกห้าเกาะเทอร์โบ ไปครับตักสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวจบคลิปกับรถป๋าชายเนี่ยแหละครับ ไป เอาแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับจะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ